อุ้ยหอม
แม่ต้อยมาขูดขาเห็ดซอยเด้อบ่ได้กินแกงเห็ดน้ำเด้อ
หอมหอมหอม
หอมหอมน่ะต้อย
เนาะ
หอมค่ะ
ไปได้อยู่โคกใด
เบิ่งขาเห็ดกับสอบคน
ค่ะตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะคนจะเอาเห็ดมาโชว์บันพี่น้อง
เบิ่งครับงาม
เอาว่าน
งามพี่น้อง
ต่อจากคลิปวังหันเนาะค่ะ
ใช่อยู่ต่อจากคลิป
งามครับใหญ่ครับ
ไอ้น่ะด้วยจ้ะเบิ่งเนี่ยทำเห็ดละ
มาดมมึงกินมัน
เอาหัว
ไม่เห็นไม่เห็น
วันนี้ไปเก็บมาถ่ายคลิปโอ้หลังหลังหัก
โหน
เอาไปพอไว้
ดอกเห็ดเอาอันเห็ดอีหยังเห็ดเห็ดอีหยังหอมค่ะ
ตบหอนนี่ยัง
เบิ่งดอกเห็ดค่ะ เห็ดปวกใหญ่เด้อค่ะบ่แม่นเห็ดปวกตาบ เห็ดปวกใหญ่บ่แม่นเห็ดปวกตาบจ้า
มันก็ได้มากพี่น้อง
ใต้เกียรติเห็ด
อ๋อไปเห็นบ้านเอิ้นบ่
อืมตัวเอิ้น
ว่าไปเกี่ยไปรอบสองได้ไหมหลายเด้
แต่ผ่าไปดิ
ยังได้อีกอยู่บ่
ได้
มีเตี่ย
เฮ็ดบอกเย่บ่
แต่เบิ่งแน่
เลี้ยง
เดี๋ยวไปบ้านให้เปียงมีใหญ่สุดมันบา
เออแม่นี่เนาะหลังแตกๆหลังแตก
เออ
ดอกมุนก็มี
ๆนั่นน่ะ
ยังหอม
มันมันแห้งดิ
โอ้ย
มันมันผงนะไม่ไงมันเป็นสั่นเป็นสั่น
เออนั่นน่ะหลังแตก
หวานบ่
อุ้ยดอกเห็ด
เออ
เฮ็ดเปียงเนาะ
บานแล้วค่ะว่านจุ่มแล้วเนาะ
จุ่มแล้วว่าน
รอทานไฟดี
คือสีส้มลมอยู่เนาะ
บอกว่าไปพูดเก็บอันโอ้หนูผมแถว
เออดอนนะดอน
เคยเกิด
เขาเรียกไม่บ่แม่
จนบานติ
นี่แหละหมูนึงนี่ซุ้มดอกยังไง
เขาตามแต่
ยิ้มกันอยู่เนาะ
หอมค่ะ
บ้านนั้นบ้านหมูนึงซุ้มดอกหน่อยไม่ไงทั้งลุมเลยนั่นน่ะตัวเก็บก่อนน่ะซุ้มดอกมา
อันอันนี้หมู่เดียวกันนี่ตัวนี้ก็ตัวนี้หมู่เดียวกัน
หมูเดียวกันตัวดอกยังไงนี่อยู่
ดอกขาว
อันนั้นหมูนึงอีกนั่น
หัวแตกๆนี่หมู่เดียวกันนี่
นั่นหมูเก็บที่แรกกัน
เออหัวแตกๆซะละ
เออใช่กินเห็ดปวกแถวบ้าน
ห้ามแรงมันนี่
เห็ดปวกย่ามแรงแรงค่ะ
หอมครับ
แรง
ตาย
โอ้ยยังกินเบิดนี่ต้นเนาะ
ลาบไก่กินได้ไหม
มันก็หอมถึง
ลาบไก่กิน
หอมค่ะ
เนาะหอม
แต่หอม
ย่างไปหอมหอม
หอม ถือกินไปแต่ไกล
อืม
อยากมันเอาถิ่มหน่อยเนาะ
แม่นอยู่
ๆไว้กันไก่มื้อนี้ก็เน่าแล้ว
นี่ก็เน่าหมดแล้ว
เอ้ยแม่ละค่ะหลายคักหลายเนี่ย
ดอกเห็ดนะ
เอา
เออกินมา
คนน่ะ
กับฟัง
ขอบคุณค่ะ
สองก็เข่าเลย
อันถ้าผมเก็บออกบ้านแล้วอยู่จ้ะ
ดอกนี้อยู่ใจนั่นดอกที่แหลกหมูมัน
เออ
เอ้ยดอกอยู่ผู้เดียว
มันหกอยู่บ่
แปนแปนนี่ซุ่ม
ดอกอย่างนั้นดอกที่ต้องโคนตัวน่ะอยู่ผู้เดียวโจทย์น่ะ
ขาใหญ่ข้างนอกซุ่มนี่ขาใหญ่
ไอ้พางอันว่าบ่ได้ได้สามดอกก็ว่าสิได้เดียว
สามดอกที่แรก
ที่แรก
ไปย่างไปย่างไปเห็นมัน
เออ
บ่เป็นจะไปดอกสูคันบ่ได้
ใส่ผักเขา
ว่า
ถึงย่างไปเห็นบาดปอกย่างเวียนพี่อีไปคว้าอยู่โคตรคว้าอักลากอยู่บาดไปคว้ามันเขาเจ้าก้นอะไรไม่ถึงนี่เขาเจ้าก้นอะไรไม่หอมหวดอยู่ มันเกิดคุยหอมลงไปทางหลังเจ้าตอนเดียวไปขาวหลากอยู่ตึงเดียวไปนั่นเองมันมูนึงก็
เออ
คุณเฮ็ดว่าซั่นเขาจานพานนี่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปแล้ววันนั้นหนีหมวกตั้งนานนะเขาเดินนอกเมือง
คนมาเห็น
พงละซ้ำพี่เว้ยเนาะ
ไม่ใช่หมอนดอกของวันแต่ว่าได้หลาย
เดี๋ยวเอาใส่ที่นั่น
ก็เลยโทรเอา
พงนึง
ร้านมาเอา
ซ้ำหอบนึง
เดี๋ยวมาเอาเหรอ
กี่แล้วมีไงแต่ละหมู่
ช่วงนี้ก็ขายาวดี
ที่ละ
คนละอันเด้อันบี
คนละหมู่
นี่นี่ซุ่มนึงนี่นี่
คนละหมู่
อันเดียวกันนี่
ซุ่มขาวๆต่างหาก
เออ
ขึ้นมาไง
คนละหมู่
อันเดียวกันหมู่เดียวกันนี่
นี่หมู่นี่มันสิเกิดอยู่พางนี่บอกว่าสิบดอกก็ได้นี่
นี่นี่หมู่เดียวกัน
ว่าอยู่บนก็สิขึ้นอีก
อยู่ห่างๆไหม
นี่มาถึง
เออ
อยู่บนหมอเอา
นี่ซุ่ม
มันหัวแตกนะ
มีไงนะอยู่ผู้เดียว
เฮ้ยสบรวบอยู่เนาะเอ้า
นี่บอกว่าสิบดอกสับมันใหญ่กันอยู่หม่อง
เออ
ตอนพ่นมึงงี้
อยู่บนหมอเอาก็สิขึ้น
บานเบิดเนาะ
หน้าโมโน
เอ้ยหุ่น
เบิดมาเด้
ขั้น
ว่าขโมยเกิด
ขั้นบ่พอมื้อนี้เนาะค่ะมื้ออื่นนี่คือสีเทาเทาแล้วค่ะ เฮ้ย
วางพระเขาเลย
ดอกบาน
ดอกบานแล้วจังหอมดี
<laughs> แต่ว่ากินนี่แบบแบบหอมเลยจ้ะ
ผู้ใดได้วันเดียว
อ่า
ให้ดูก่อน
ทายเขาถ้าสามให้เพิ่นดมเนี่ย เอฟ ซี จำไม่ใช่ใจ เอฟ ซี เพิ่นอยากกินตำมะม่วงสิฝากไว้จังได๋ล่ะแล้วว่าเราสอนเนาะ
โอ้หน่อยเหี้ยนเออหน่อยเออ
เราไปเก็บเห็ดแล้ว สั่งหน่อยไปบุกปลาอันเห็ดไข่จ้ะมื้อนี้
ผลยังยังอยู่ได้วางเงินในตาเขาบ่หน่อยดิตะเกียบสิแหลก
อันนี้ละกินมันนี่
แม่งอันเนาะ
เออ
เฮิงบ่ใหญ่
เอ้ามาแล้วบอกพ่อใหญ่ได้บ่ล่ะ
ได้หรอวะ
เอ้า
แต่กินแกงมันพี่ หามาสู่พี่น้องกินครับคุณหลาย แกงกินน้ำกันครับพี่น้อง
เออนี่แหละค่ะ
ร้องพระเขา
นี่ค่ะ อันนี้คนละหมู่เนาะค่ะ อีกด้านนี้ก็อีกหมู่หนึงจ้า ทางนี้ก็อีกหมู่หนึงค่ะ แล้วก็จะขูดขาเนาะค่ะ ขูดขาล่างล่างแล้วก็แกงจ้า
หอมครับ
แกงแซ่บๆเนาะค่ะพี่น้อง
หอมห่วยห่วย
มาดอกบาน
หมู่นี่แหละพอดีงามค่ะ
มาเห็นหมูนี่ว่ะ
เดี๋ยวไปเอาลาเต็มมันนอนไป
อันนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็
จะว่ากูว่าเอาอีพัน
ล่างแกงค่ะนี่ขูดเพราะกันขูดขาเห็ด อาบน้ำก็แล้ว ก่อน
นี่แหละค่ะ ดอกเห็ด <laughs> ว่าแม่นเห็ดปวกตาบจ้ะ สุดสุดแรกเนาะค่ะสุดแรกของปีจ้านี่ ขั้นบ่พอมื้อนี้ค่ะกับเท่าถิ่มมาซื้อค่ะนี่ ถึงเมืองค้าเห็ด ไอเห็ดอันปวกทางยโสเนาะค่ะทางในเมืองใกล้ๆเมืองเนาะค่ะที่เคยไปเก็บตะสุปีค่ะ ดอกรุ่นนี้นะจ้ะ อันนี้อยู่ใกล้ๆบ้านจ้านี่ อันนี้ก็จะพาเบิ่งบรรยากาศของการ ขูดขาเห็ดค่ะขูดขาเห็ดแล้วก็ไปแกง เบิ่งในปลาแล้วก็มาเบิ่งอันขั้นตอนของการแกงเห็ดจ้ะพี่น้อง เออฉันสอน
ดอกใหญ่ก็ติ
เห็ดยโส อันปลา
บ่เบิ่งแม่เด้อ
อันปีแรกกะ อ้นสุดของสุดแรกค่ะ กะไปเก็บกับเบา เบาสายลาไปเก็บกับเบาสายลาผ้าเพื่อนจ้า มานมาน
เบาสายลาบ่
เบาสายลา
สายลาค่ะ
อันจังไดก็ขอ แนะนำอันช่องน้องไม้เนาะค่ะอ้ายอ้ายเราเปิดช่องไม้ค่ะ
ป้าดเห็ดแม่
ฮ่าฮ่า
ถ้ามาโพดมาพ่อจะอุ้ยหอม
แม่ต่อยมาขูดขาเห็ดซอยเด้อบ่ได้กินแกงเห็ดน้ำเด้อ
หอมหอมหอม
หอมหอมน่ะต่อย
เนาะ
หอมค่ะ
ไปได้อยู่โคกใดนี่
นี่แหละอยู่ใกล้บ้านอยู่คำไผ่
เราบันพอกคำไผ่
หอมเนาะเห็ดอันนี้เนาะเห็ดปวกใหญ่ไหม
กดใหญ่
หอมค่ะ
ท่านบ่พอมื้อนี้มันเฒ่าซั่นดอก
เถ่าอีเลียนแหละแต่ว่าไข่ตัวมันดอกแข็งๆอยู่เนาะ
ดอกแข็ง
มันเท่ากับบาน
เนาะ โอ้ยเบิ่งแน่ล่ะพี่น้องละ บ่ได้ไปเก็บน้ำมูดอก บ่เห็นดอกเห็ด
บ่ไปเก็บก็สิให้กินน้ำอยู่ดอก แม่ต้อย
ไปเก็บเห็ดบ่เป็นดอกทางนี้เขาป่าบ่เป็น เอาเอาเห็ดอีหยังนี่เอาออกมัน
อันเดียวกัน
อันเดียวกันล่ะมันคนละหมู่นะ
ตอนซ่อนเนาะ
ซุ่มดอกน้อยมันหมู่นึง
หอมคักพี่น้อง
นะ
เห็ดปวกใหญ่
อันนี้
วานกัดจ่อง
คันหมใหญ่ เอ้ยตอนซ่อนนะ
เป็นสั่นเป็นสั่นนี่เป็นเป็น อันนั้นเห็นน่ะ
เปิดออกพี่
บ่ได้เปิดแล้วมันจังสี่โหลดตั้งอยู่จังสี่โหลด
บาน แม่
บ้านเห็ดตะเบีย
คนโทษนะ
เห็นนมแมวเต็มโพนอยู่
เห็ดตะเบีย
มันเห็ดนมแมว
คือเห็ดนมแมวเนาะเจ้านะ
ดอกแห่ข้างหลายสิ
ดอกแปลกๆ
ดอกนี้
ไข่ไข่อยู่ละมันอันนี้มันแข็งอยู่
เออมันเอากระบาน
มันกระบาน อุ้ยการซ่อน เปียกเปียกอยู่คือสีฟ้าครับพี่
แกงใส่ผักใส่
ไปพักใส่มาใส่พักใส่พวกอื่นอยู่หุ่น
ไม่ใส่ละ
หุ่นอยู่ทะอยู่หมองเขาอยู่อยู่บ้านผัก แล้วบ่แพงดอกพักใส่ไม่ใช่รุ่น บักหลายหนึ่งเต็มห่วง
มันก็เก็บมามันมีแต่แมงบง
เราบอกอยู่
หน่วยมันก็มีหมากมันก็มีหมู่บ้านอยู่เฮือนจางหน่อย คันจะใส่หมากมันนำ
ปานใส่สดเนาะ
เออ ไปเอาที่บ่มีผู้กินได้ยังหันก็ได้เอาของมาหมู่บ้าน
น้อยน้อยบ่
อืม
น้อยอ้นบ่ได้ก็ไปน้ำมัน อยู่เลย
ตาเต็มตาเนี่ย
สองตาก่อน
สองตา เก็บไปเก็บมาอันใครเนี่ยจงไว้โมสุดท้ายให้คอยไปทายเอานี่
เออ คันคันจันนั่นโอ้ยบ่ฟ้าวเก็บบ่ได้แล้วบัดหาหมู่มาเกียบเกียบหันเนาะ
แม่นบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่ได้ผูกเพิ่ง
ไปพอซับจังสีของไข่เนาะ
เออจะมาว่าสิงามคักนะ
หมู่บ้านนะต่อยคือสิงามค่ะ
หมู่บ้านก็สิงามคัก
ไปพอเอ้ยกันสอน
มีโซโลก
แต่ว่า
ตาเดียวเด้นี่
เนียนก็งาม
ไปได้กันเบิดเลยมันมา
เบิ่งเบิ่งงัดบัดนี้เด้อ
หมูที่แหลกเนี่ยหมูใส่ตาคุณ
งานคือคืออะไร งานคือคือ
วันนี้ฟ้าวแล่นไปล่องรถได้แล่นคั่ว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 ไก
ได้ ดีเด้
แต่แลนกับเมื่อยละ
ก็ยังที่แลน
เฮ็ด
เปล่า
เปล่า เปล่าย่านบ่ทัน
มาถามเจ้าเปิดแน่ว่าขับรถเร็วว่ะ
เบิ่งแต่ละผม
โอ้อีหอดดอนละติ
นี่ไงแล้วแต่ว่ามันดอกหน่อยมันทีค่ะ
มันทีแกมันทีอ่า
เอาแล้วเว้ย
มันผงทีนะ
งัดบัด
นี่เอาอุ้มนี่
เบิ่งเลยงัดได้บัดนี้
แต่งามรู้สุดนั่นก็ได้
มันทีก้อนดอก
แรงบ่คือกัน
แล้ว
ตอนนี้เนาะค่ะล้างแล้วเนาะค่ะ ค่ะล้างแล้วค่ะขาวจนพูนค่ะพูน ดอกเห็ด ค่ะ งามค่ะงามเนี่ยค่ะ ล้างลายล้างล้างสองน้ำเนาะค่ะ บานอันบัดบัดแกงไปล้างอีกน้ำนึงเลยค่ะนี่เศร้าๆแล้วก็แกงเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนแกงกันเนาะค่ะ